สวัสดีครับ เต้ยลาแล้วครับ สภาพ ทางไหน ขอบคุณครับ เช่นกันนะ ไอ้ป่อง ไอ้ป่อง เวลาเว้า เว้าม่วนๆ ปอบ ปอบมึงเอ้ย ห่ามึงเอ้ย อย่าเว้า มันบ่ม่วน คำว่าปอบมึงเอ้ย อย่าเว้า ปอบมึงเอ้ยน่ะ อย่าเว้า มันบ่ม่วน เว้าแต่คำมันม่วน
อย่าจ่มหลาย
กัน ก็บ่ยังว่าบ่ให้เว้าคำว่าปอบว่าห่า
Happy birthday
ขอบคุณครับ
ไม่ได้ไปวันนั้นพ่ออยู่นู่น
เข้าใจครับ มันไกลด้วยครับ ขอบคุณครับ
ไกล ปังปัง
แล้วออกทางไหน โอ้ย หิวข้าวพ่อ
เราไปหาสีข้าวก่อน แล้วเราค่อยเมีย
จะมาเป็นตาย้านแต่อ้าย ข้อยก็บ่กล้าเว้านำเด้อ
จะไหวไหม
โอ้ย หนักเด้
จะไหวไหม
หนักเด้ หลุดแล้ว หลุดแล้ว
เออ หลุดแล้ว เรียบร้อย ฮะ อ๋อ
หลุดเลย
เข้าใจอยู่ เข้าใจอยู่ เออ หนักก็อดเอาซะก่อน
มื้อแลงมันมีเสียงคักๆ มื้อแลงมันมีเสียงคักๆ มันเป็นหืดๆ นี่ก็อดสาเบิ่งเอาเด้อแม่พ่อเอ้ย ไอ้รถใคร
จ้า
ไปละแม่เอ้ย
ไป ไป เดินทางปลอดภัย
โอกาสหน้าฟ้าใหม่พบพ้อกันใหม่เนาะเฮา
โอกาสหน้าฟ้าใหม่ ชาติหน้าพ้อกันใหม่ อ๋อ บ่แม่น
เสียดายเด้ บ่ได้เมือนอนเฮือนนำแม่เนาะ โอ๊ย ผมต้องรีบกลับอันสารคามครับ ลืมเอาของ ไปนอนพุ้นล่ะ เอาเปิดรถเลยจ้ะ
ยกมือขึ้นบายบาย เป็นความหมาย
อันเอาชุดไว้ไหนนี่
เอาไว้นี่แหละ
เอาเปิดดักให้หน่อย
เอาไว้นี่
เอาไว้ไหน
ที่เยอะแยะ
พี่ชุดน้องเนี่ย
เอ้า
มันมีอีกชุดหนึ่ง แล้วก็อันนี้ก็ชุดต่อของน้อง
อ๋อ
ซื้อมาสอง แต่อีกชุดหนึ่งอะสวย แต่ว่าสั่งมาแต่ว่าน้องใส่ไม่ได้
เหรอ
เผื่อน้องใหญ่ไหมล่ะ เอาไหมล่ะ
ตัวน้อย
เอาไหมล่ะ เอาไปเผื่อน้องใหญ่ไหม
เออ เอาไปบอกใส่กันเอา
พี่ส่องไฟให้หน่อย
บอกเอา
ส่องไฟ
มานะ
อันนี้ชุดนี้ไปตั้งใจนานแล้วแต่ไม่ได้เอาให้
อ๋อ ป๊าด
เรามีโวเรามีพวก
สาว
เอาไปเหยียบเอาไปเหยียบไปเหยียบเข้าให้
นั่นให้เธอเยอะขนาดนี้เลยเหรอนะเดี๋ยวถามก่อน
ฮะ ก็เยอะ
ตามที่คุยกันเลยเหรอ
ฮะ
ไม่ใช่แค่มานะนะโควิดด้วย
ขอสองจะให้ห้าไง
โควิดก็ได้นะ แต่ไม่รู้ว่าวันนั้นโควิดไปคุยอะไรกับน้องลืมถาม
แต่ว่าน้องออเกียนเนี่ยของน้องออเกียนเนี่ย บอกน้องออเกียนแล้วพอซื้อมาให้น้องเขาว่าน้องเขาก็ให้คือกันก็เลยว่า
เออ
อย่าเครียดอย่าเป็นนี้เลยก็เลยให้เขาเฝ้ากันเรื่อง
ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าแบบอะไรยังไงเกิดอะไรขึ้นคือว่าน้องคำแพงนี่เป็นเด็กที่แบบชอบคนอื่นไม่ชอบแม่จะชอบให้คนอื่น
อันนี้อันบริอัน
คำแพง
ครับผม
อันนี้คือน้องมานะขอ
สำหรับคลิปนี้ก็
ไทยยัง
ขอบคุณและสวัสดีครับ
ระวังระวัง
เว้ย
บักไก่มึงเมือนถนนมึงว่าพ่อบอกโอ้ยเนาะ
โอเคโอเคนะครับเดินทางปลอดภัยเจอกันตอนเย็น
บ๊ายบายค่ะ
เย็นนี้อ่ะพี่ถอยรถออกมารถผมจะไปรอข้างนอก
เอาไปไปไป
ยังรักยังห่วงผมอยู่หรือเปล่าบรรยากาศเอามาบีบแกดังแกเดินทางปลอดภัยนะครับพ่อ
ครับเจอกันลูกชาย
พ่อจะไปงานเลยใช่ไหมนั่งงานเลยใช่ไหม
งานไปเรื่อยๆไปละ
ครับครับเดินทางปลอดภัยครับพ่อกับ
อากับกลับบ้านนะไปตะกอนเขาเลย
ผมก็จะกลับบ้านดิบ่แม่นอันบ้านแพงแม่ผมเลือกเอาของมาอาก็เลยบอกว่าจังซี่อาว่าจังจะเอารถไปไว้พร้อมอาว่าก็เลยสิมาพร้อมน้องมานะนะโอเคก็เลยว่าโอ้ยขูดไหมนี่พี่ มันจะขูดไหมอ่ะขูดแล้วนี่ ขูดแล้ว เวลาเอาลงมาต้องเฉียง พี่ต้องเอาเฉียงที่สุด เพราะว่าคนได้เปลี่ยนใหม่อีกแล้วนี่ไม่ใช่เฉียงฝั่งนี้พี่ พี่ถอยออกฝั่งนู้นถอยไปอีกถอยไปอีกลองถอยไปดิเออไปเลยได้แล้วเอามากินน้ำแดงเซเว่นเถอะแม่มากินน้ำแดงเซเว่นเถอะ แม่เจอกันใหม่นะพี่นะ วันนี้ไม่ได้ไปนอนด้วยเลยวันนี้ พรุ่งนี้ก็เย็นนี้เจอกัน เย็นนี้น้อง FC น้องมานะก็จะมีแนวมาให้กินอยู่
ว่าอย่างเดียวเขามุ่งทำไมเลยวะ
มื้อแลงอยู่ไส หนองสองห้องแม่นบ่
แม่
หนองสองห้อง
บ่ไกล จากนี่ชั่วโมงเดียวเอง
แล้วจากบ้านแพงไกลบ่แม่ ก็บ่ไกลปานใดดอก
ก็คนละครึ่งทางอะ
ครับ
เพราะจากนี่ก็ 3 ชั่วโมง 150 ต่อ 150 อะ
ไปแล้วครับ โอ้ย บ่มีเสียง ตันจมูก ต้องเสียงนี่แน่ๆ เลย ยังรักยังห่วงผมอยู่หรือเปล่า พี่ป๋อง มันไม่เป็นไรหรอก มันเป็นหญ้า เป็นไหม มันออกมาฝั่งไหนวะ ฝั่งนี้เหรอ
โอ้ย
อันที่สามนี่ตั้งแต่ขี่รถมาได้เปลี่ยนนี่ เอาเดินทางเราผมกลับไปนอนบ้านเพียงครับ เดินทางตลอดปลอดภัยเด้อปู่เด้อ อันนี้ทาปากแดงแต่งหน้าแบบ ไม่เคยทาปากแดงขนาดนี้ เพราะเป็นคนทาปากแดงไม่เหมือน เอาเจอกันมื้อแลงนะครับ เจอกันมื้อแลงเด้อครับ เดี๋ยวขออนุญาตเดินทางนะครับ
หนองสองห้องครับ มื้อแลงครับ
พี่น้องหนองสองห้องเด้อ มาให้กำลังแรงใจ
ขอนแก่น
พี่น้องขอนแก่น
ขอนแก่น
มาบักหล้าแน่เด้อ มาแฮปปี้เบิร์ธเดย์ย้อนหลังแน่เด้อ งานสุดท้าย แล้วจะมีอีกประมาณอีก 2 มื้อหยุดแม่นบ่ 2 มื้อหยุดแล้วก็จะมีอีก
ใช่ แล้วก็จะมีบุ่งลิง
เอาก็แสดงว่ามีอยู่บ้านเราเลยนี่ ใช่ไหม
อยู่ตรงสวนอุทยานเลย
โกสุมบ้านเราเลย บ้านน้องมานะนี่แหละ
นะ บ้านมานะ
เพราะน้องมานะย้ายมาอยู่โกสุมแล้ว ว่าน่าจะได้อยู่นี่ตลอดชีวิต
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไม
เอาก็อยู่บ้านโกสุมนี่แหละ ก็อยู่นี่แหละ เอาไปไป
ไป บ๊ายบายครับผม